ได้ยาวเย้ สวัสดีครับ สวัสดีชาว GMMTV ทุกคนเลยนะครับ อยู่ผมเลโอฮะ และตอนนี้ไลฟ์นี้พิเศษมากครับ เรามาบุกหลังเวทีครับ ของคอนเสิร์ตที่กำลังจะเกิดขึ้นวันพรุ่งนี้แล้ว กับ Love Out Loud Fan Fest 2024 นะครับ The Love Pirates นั่นเองนะครับผมไลฟ์ก่อนๆเนี่ยเราคุยกันไปตอนโปรโมทนะครับ ถ้าเปรียบเสมือนเรือเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยยังแบบว่าเรือกำลังต่ออยู่ แต่ตอนนี้เรือต่อเสร็จเรียบร้อย ติดเครื่องเติมน้ำมันพร้อมที่จะล่องไปสู่น่านน้ำแล้ว ดังนั้นใครมีบัตรแล้วนะฮะกำบัตรของคุณไว้ให้แน่นแล้วมาเจอกันวันพรุ่งนี้ ใครยังไม่มีบัตรนะฮะก็ไทยทิเก็ตเมเจอร์ที่สำคัญถ้าใครไม่สะดวกมาไม่เป็นไรเลยนะฮะสามารถซื้อบัตรแบบ live streaming ได้นะครับ ทางไทยทิเก็ตเมเจอร์นั่นเองนะครับ คอนเสิร์ตจะจัดขึ้นครับ 18 แล้วก็ 19 พฤษภาคมนี้นะครับณ Impact Arena เมืองทองธานีนั่นเองครับ มาดูหน่อยว่าตอนนี้แต่ละคู่เนี่ยเขาพร้อมกันขนาดไหนนะฮะใครดูไลฟ์นี้อยู่ตอนนี้คนดูเท่าไหร่แล้วคนดูเท่าไหร่ละ 800,000 กว่าคนตอนนี้ ฝากแฮชแท็กนะครับ LOL FanFest 2024 Live ไว้ด้วยละกันนะครับ มาพูดคุยกันกับแท็กนี้ได้นะครับ เท่าไหร่เท่าไหร่ตอนนี้ 15,000 แล้วเข้ามาฮะ ใครให้มากกว่า 15,000 ไหม เข้ามาเล่เข้ามานะอ่ะเดี๋ยวไปเจอกับแก๊งแรกดีกว่าเขารออยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ตามมาเลย
สวัสดีครับนี่มานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อน
สวัสดีครั
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
บ สวัสดีพี่ฟอร์ดพี่บูบพี่ออร์พี่มิกพี่เฟิร์สพี่เข้าตังด้วยนะครับ พร้อมแค่ไหน
พร้อมไหมพวกเรา
พร้อมครับ
โอเคแห้งเลย
ผมว่า
นะครับพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ นะฮะยังไงความพร้อมตอนนี้คือวันนี้เป็นวันที่น้องๆทุกคนต้อง run through กัน
ครับผม
วันนี้เห็นบอกยาวๆเลยใช่ไหม
ยาวๆครับ
นอนกันแถวนี้
นอน แถวนี้แหละฮะ
นะฮะเป็นไงความพร้อมตอนนี้คิดว่ากี่เปอร์เซ็นต์ได้เห็นเวทีไปแล้ว
โอ้โห นี่ขนาดยังไม่มีคนนะครับผมรู้สึกเลยว่าโคตรพร้อม พอคนมานี่ใจเต้นใจสั่นตื่นเต้นตื่นเต้นแน่นอนเลย
ตอนนี้ 90% ที่ความพร้อม อีก 10% ก็คือของคนดูละเราพร้อมที่จะเจอคนดูแล้วผมเจอแฟนคลับทุกคนแล้วครับ
นะฮะเฟิร์สเข้าตังแหละเป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ดีตอนนี้
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นมากครับแต่ว่าพร้อมแน่นอนครับ
ครับใช่จริงๆอย่างที่ฟอสบอกเลยว่าตอนที่เราขึ้นไปซ้อมกันอ่ะเรารู้สึกตื่นเต้นมากแล้วก็นึกภาพออกเลยว่าตอนที่ทุกคนมามันจะต้องเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆแน่นอนครับ
นี่นะฮะรอบที่แล้วคือเรายังไม่ได้แบบว่าเราคุยกันแค่ว่าเอ้ยคอนเซปต์เป็นยังไงอะไรเงี้ยตอนนี้เรารู้หมดแล้วว่าโชว์ทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นนะฮะกับ LOL Fan Fest ครั้งนี้จะเป็นยังไงพวกคุณได้เห็นเวทีกันไปแล้ว
เห็นแล้วต้อง special แน่นอน
นะครับเห็นบอกเวทีนี้เต็มเลยชั้นล่าง
หมายถึงว่าอะไรเต็ม
เก้าอี้เต็มแน่นอนใช่แต่พรุ่งนี้จะมีคนมานั่งที่เก้าอี้แต่อาจจะนั่งไม่ติดก็ได้อ๋อมันอาจจะมัน
ม่วนเด้
ม่วนจอยเป็นไงเรื่องของแสงสีเสียงให้พวกคุณพูดหน่อยเพราะว่าบางคนอาจจะยังไม่ได้จองบัตรเนี่ยนะจะได้แบบรีบไปจองกันเลย
ธีมของเราก็คือ The Love Pirate เดี๋ยวเรามาดูกันว่า The Love Pirate มันเป็นจะได เราจะรู้เลยว่า Pirate มันเป็นจะได
เรื่องของแต่ละคู่จะเป็นแบบไหนต้องมาดูกันนะจ๊ะ
ไม่ spoil หน่อยสิแบบว่าเฮ้ยแบบเวทีเนี่ยมันอลังการงานสร้างแสงสีเสียงแบบจัดเต็มขนาดไหน
ครับผมบอกเลยว่าถ้าทุกคนได้มาเห็นกับตาเนื้อแล้ว จะต้องลง
เคลียร์กันเรื่องตาเนื้อก่อนได้ไหมตาเนื้อนี่เป็นญาติเป็นตามีตาอะไรอีกไหม
หมายถึงลูกตา
อ๋อโอเค
ทุกคนได้มาสัมผัสบรรยากาศเนี่ยบอกเลยว่ายิ่งใหญ่อลังการแน่นอนเปิดฮอมาปุ๊บเดินเข้าฮอมา โอ้โหตั้งตังงา
ตั้งหาเลย เวทียิ่งใหญ่อลังการ
เราไม่ spoil
ไม่ spoil มั้ยอ่ะหนูเอิร์ธหนูมิกล่ะลูกยังไงพอเราได้เห็นเวทีเรื่องของแสงสีเสียง lighting มีสลิงไหม
เอา
เอาเราเอา
อย่างที่บอกไปว่า special แน่นอน
เออ
จะเห็นเอิร์ธมิกในมุมที่ทุกคนอาจจะยังไม่เห็น
คุณพี่พิธีกรโป๊ะ
เพราะอะไรอ่ะทำ
ไม่มีอะไรเลย
มีไหมแบบว่า
ไม่บอกไม่บอก มันเป็น special ที่ทุกคนมาต้องมาดูต้องซื้อบัตรแล้วก็เรามียังเอ้ย
live streaming
อ่ะขอขายแล้วกันเรายังมี live streaming อยู่นะจ๊ะ ที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์นะถ้าใครยังไม่มีบัตรหรือว่าใครไม่สะดวกมาเนี่ยเรา
สามารถ
เราสามารถซื้อที่ live streaming ได้นะจ๊ะ
บางคนอยู่ลำปางอยู่เชียงใหม่ คนเหนือนี่อยากจะมาเนี่ยจองตั๋วเครื่องบินนี่ตันก็ตั๋วเครื่องบิน
อ่ะก็วันอาทิตย์ก็ทานนะ
เฮ้ยอู้กำเมืองไปอ่ะ <laughs> งั้นมากำเมืองทางนี้ดีกว่า
คนนี้คนนี้กำเมืองได้
พูดเก่งมากลองซ้อมมาแล้ว
แฟนๆเดอร์ไฮเอานั่นอีสานเหรอ
เออ
ครับก็โอ้ยผมเป็นคนกลางกันสิผมพูดภาษาเหนือไม่เป็นคุณพูดให้ผมฟังเลยเดี๋ยวผมพูดตามได้ไหม
ยังไง เป็นคนกลางกลางใจเข้าตังเลยนะ
ครับก็บัตรวันอาทิตย์ยังเหลือนะเจ้า
บัตรวันอาทิตย์ยังเหลือเด้อเจ้า
ครับผมแล้วก็ที่สำคัญมี live streaming แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยสำคัญมากๆก็คือทั้ง 2 วันเนี่ยมีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับผม
จริง
อุ้ยอุ้ยอย่าง
ต่อเอาคุณเฟิร์สพูด
คือเธอเดินเข้ามาม่านเปิดปุ๊บเธอร้องว้าวเลยฉันพูดได้แค่นี้
มีม่านมี
เรามีเกมให้เล่น เอ้ย เรามีเกมว่ะ เรามีกาชาปองคุณ แล้วถ้าเกิดเราจะพูดว่าจะพูดอะไรอ่ะ
หน้างานเนี่ยเขามีจัดเกมให้ทุกผู้เธอเล่นด้วย ซึ่งเป็นเกมแบบใหม่เลยกาสปองแบบใหม่ไหม
แบบใหม่แบบสับ
พอเราได้กาชาปองมาแล้ว
ครับผม
เราก็จะไปร่วมเล่นเกมเพื่อจะลุ้นรางวัล ซึ่งรางวัลของเรานะครับก็คือโปสการ์ดรูปพร้อมกับลายเซ็นของพวกเรา
ก็คือกาชาเนี่ยคุณต้องสุ่มนะ เพราะว่ามีเรือเยอะมากจะมีเรือของแต่ละคู่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้เรือของคู่ไหน
ตุ๊กตาล้มลุกด้วยนะ
เหรอยังไง
นี่ไง
นี่
เฮ้ยเอาลุกแล้วนี่เห็นไหม
ไปตั้งหน้าโต๊ะทำงานอะไรอย่างนี้ได้แบบเวลาคิดถึงพวกเรานะครับ
ดังนั้นนะใครที่แบบว่านะฮะเตรียมตัวมามีบัตรแล้วนะ มาเจอกันได้ที่ Impact Arena นะ มาก่อนเวลาสักนิดนึง เพราะบอกได้เลยว่าหน้างานมีกิจกรรมมี merchandise เพียบนะฮะ ซึ่งหน้างานเปิด 8 โมง8 โมงครึ่งปิดละนะ ดังนั้นรีบมากันนิด
โอ้โหมันเร็วมากเลยนะ
ของเราแบบ limited ไง เดี๋ยวคนแย่งกันเร็วไง
นะฮะอ่ะยังไงเดี๋ยวมาเจอกันเนาะ
ครับผม
ทิ้งท้ายนิดนึงฟอร์ดบุ๊ก
ครับผมยังไงก็ฝากพวกเราด้วยนะครับ แล้วก็ฝาก merchandise ทุกชิ้นด้วยนะครับ ของนะครับผมเงินมีต้องใช้ครับผม
โอเค ขอบคุณฟอร์ดบุ๊กนะฮะเอิร์ธมิกและเฟิร์สเข้ามาเฟิร์สเข้าตาม
ไป
โอเคนะฮะเยอะมากคือมากันหลายคู่มากนะฮะวันนี้ไปที่ station ต่อไปดีกว่านะฮะเราจะไปเจอใครกันบ้างนะครับผมตอนนี้คนดูเท่าไหร่แล้วฮะคนดูเท่าไหร่แล้ว 17,000แล้วเข้ามาเรื่อยๆเข้ามาเรื่อยๆนะครับอ่ะสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับนี่ มาที่ฝั่งนี้จุงดังปอนภูวินนะฮะและวินนิสตาง
เย้ สวัสดีครับผม
พี่เลโอครับพี่เลโอพี่เลโอพี่เลโอนะครับผมนิกกี้ไม่มานิกกี้ไม่มา เฮ้ยเสื้อน่ารักจังเลยอ่ะ
แน่นอนอยากได้ทุกตัวไหม
อยากได้อยากได้อุ้ยจะอยู่ด้อมไหนล่ะทีนี้ผมต้องมี
ทุกตัวเลย
ปักแบบว่าทุกตัวแบบกลางอกนี้นะ
มาแบบนี้เลย
แบบว่าให้หมดห้อยคอเลยนะครับอ่ะโอเค
แต่ถ้าซื้อต้องผมนะ แถมคนใส่ไปด้วย
แถมคนใส่เอาแล้วคุณจะใส่อะไรอ่ะ คุณใส่อะไรอ่ะ
ไม่ต้องใส่
เอ้ยอย่า อ่ะ โอเค
ใส่เราก็ยังดี
แปลก แปลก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  แปลกแปลก
อ่ะมาคุยนะฮะไม่ต้องช่วยกันแบบว่าเวียนสักเล็กน้อยนะครับ
In the middle เลย
อ่ะทีนี้เรามาคุยกับแก๊งนี้เนี่ยเราจะคุยเรื่องของโชว์เรื่องของ performance ต่างๆรอบที่แล้วเราคุยกันไปเนี่ยคือเราถามว่าเอ้ยคิดว่าโชว์จะมีความพิเศษยังไงอยาก feat กับใครอะไรแบบเนี้ยอ่ะอ้าวเดี๋ยวนะเรา
เลิศ
ไม่มีธรรมดามันต้อง โชว์เลย ยังไงตอนนี้เรารู้โชว์กันหมดแล้วโชว์ที่มันจะเกิดขึ้นยังไงบ้าง อ่ะเล่าให้ฟังอ่ะพี่ดังก่อน
ครับก็โชว์ที่จะเกิดขึ้นบอกเลยว่าไม่ซ้ำแน่นอนครับผมเพราะเป็นคนละเพลงนะครับ
ใช่
อันนี้คือแน่
เดี๋ยวนี้ sense variety คุณดีมากเลยนะ
ก็เรียนรู้มาจากพี่ชาย
ไอ้นั่นนะ โอเคโอเค
ครับผมก็อยากจะบอกว่าเราทำอะไรที่ไม่ทำมาเยอะมากๆแล้วก็ อย่างโชว์มันจะมี part เป็น part คู่ใช่ไหม บอกตรงนี้ก่อนเลยว่าอันเนี้ยทุกคนแบบว้าวแน่ ว้าวแน่เพราะแบบเฮ้ยเราอยู่ไหนบนเวที
เฮ้ย
ใบ้ไว้ก่อน
เราอยู่ไหน
เราอยู่ตรงไหนนะ
เราอาจจะโผล่มาจากมุมไหนก็ได้หรือเปล่า
ตรงไหนมันพิเศษมากๆ แบบนี้ไม่ มาหน่อย
โอ้โหอันนี้ขึ้นไฟฟ้าแรงช็อตกัน
ก็มี section ที่แยกเป็นว่าเดี๋ยวเราจะได้ดูกันว่าใครเนี่ยจะได้โชว์ร่วมกับใครด้วย ใช่ อันนี้คือแบบว่าเซอร์ไพรส์มากๆ เพราะว่าแบบบางคนอาจจะยังไม่เคยโชว์ด้วยกันก็จะได้เห็นที่นี่ที่แรก
แล้วมันน่ารักเลยขนาดนั้น
หุย
ไอ้ในข้างบนมันคืออะไรครับข้างบนมันคืออะไรครับ
มันคือที่คาดผมนี่เราเอาให้ดู แล้วก็นี่ครับมีข้อมือด้วยนี่ ยังไง
อย่างนี้นะครับผม
ตีปึ๊บนี่เกาะเลย
นั่นแหละครับผมทุกคน
แล้วแต่
เอาไว้ตีแบบตีได้
เอาไว้ตีเหรอ
เอาสมมตินะมีแขนไม่เร็วอย่างเงี้ย หมั่นไส้ แต่เกาะไปเลยมีน้องใจดีเกาะ
น้องใจดี
เอ้ยหรือว่าเราแบบเอ้ยเราชอบใครเราก็แบบอุ้ย
ยังไงมันยังไง
ขอ
ขอแปะเธอไว้หน่อยได้ไหม
ทีนี้ผมอยากให้พูดถึงเพลงที่จะเป็นธีมนะฮะของ Love Out Loud Fan Fest ครั้งนี้หน่อยนั่นคือเพลงที่มีชื่อว่า
You're my treasure
ซึ่งได้ฟังแน่นอน
ได้ฟังแน่ไม่รู้ครับผม
ไม่อยู่ไม่เป็นไร
อ๋อนี่ไม่พี่
เดี๋ยวผมตะโกน
ถือชิวเลยนะพี่เรียกว่า
เอาละเราจะมาพูดถึงเพลงกันไหม
เพลงปล่อยแล้ว
คือ You My Treasure อะครับ เป็นเพลงที่เราร้องทุกคน 18 คนครับผมเป็นเพลงรวม เป็นเพลงรวม ถ้าเกิดว่าร้องมันก็จะ spoil ไปอะดิ
อ่ะ
เอางี้เอางี้อ่ะคุณร้องดีกว่าผมอยากฟังเสียงคุณ
มีใน YouTube
อ่ะผมรู้ผมรู้แต่ผมอยากฟัง
ผมไม่ให้คุณร้องก่อน
ไม่เอาผมไม่ร้อง
ไหนร้องนี่ไม่รู้มันรักหรือหยอก
You are my treasure treasure
โอเค ถ้าอยากฟังมาคอนเสิร์ตพรุ่งนี้สิจ๊ะ
ถูกต้อง 2 วันได้ฟังแน่นอน
นะฮะแต่ว่ามาไปเขาเรียกว่าซ้อมรอกันไว้ก่อน คือมีปล่อยไปแล้วนะครับ ที่
ใช่ครับ
GMMTV Records นั่นเองนะครับ
ถั่วต้มนะครับ
แต่เราจะให้คุณพูดถึง merchandise หน่อยนี่สิ่งที่คุณถือ
สิ่งนี้คือ photobook นะครับผม
ยังไง พิเศษเฉพาะ LOL ครั้งนี้เลย
Yes sir
แนะนำหน่อย
ลองอันนั้นอันนั้น
อยากจะบอกว่านอกจากที่จะมีรูปภาพของเรานะครับ ทุกหน้าแล้วก็ยังมีการ์ดข้างในด้วย
ใช่แล้วครับผม
ซึ่งจะมีการ์ดสองเซตจะเป็น A กับ
ใช่มีเซต A กับเซต B นะครับ
ครับผม
ใช่
สามารถสุ่มได้นะครับผมจะมีแบบอารมณ์แบบไหนดังลองเปิดสิไหนลองเปิด
ใช่ใช่ อันเนี้ยจะเป็นใน photobook ครับแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นแยกออกมาอีกใช่ อันนี้เป็นการ์ด random ครับแล้วก็จะมี
collectible card นะ
ใช่ครับผมมี secret ด้วย
สิ่งนี้คือของ
นี่เปิดให้แล้วใช่ไหม
อ่ะเปิดแล้วเปิดแล้ว
อันนี้คือ secret นะครับ
อันแรกนะครับ
อันนี้ secret เหรอเนี่ย
ให้ดูคร่าวๆนี่
ใช่
เคย
ว่าไม่ยังไม่บอก แต่เป็นการ์ดที่แบบว่าถ้าสุ่มแล้วเจอเนี่ยนะโอ้มันพิเศษแบบโอ้พิเศษแบบโอ้ว้าว
โอเค
ทองใช่ไหมเปิดแล้ว
เฮ้ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะอ่ะจำนวนหนึ่งซองครับ จะมีการ์ดกี่ใบครับผมใน
มี 10 ใบครับผมใช่มีทั้งหมด
10
99 แบบนะครับผม แต่ว่าจะได้อันไหนจากซองไหนก็ต้องสุ่มเอาใช่แต่ secret นี่ก็ต้องสุ่มเหมือนกันใช่ไม่ได้ว่ามีทุกซองนะ คือมันถึงเป็น secret ไง
ความลับ
นะฮะก็อันนี้เป็น merchandise ที่มาหน้างานอ่ะพี่จุงพี่จุง
คืออยากจะบอกว่ามัน secret จริง เพราะว่าขนาดรูปข้างในนั้นอ่ะ
ผมยังไม่รู้
พวกเรายังไม่เคยเห็นเลยด้วยซ้ำนะครับ เมื่อกี้เปิดมาก็คือตกใจหน้าตัวเอง
ไม่
ใช่
ไปประเด็นคือไปถ่ายมาตอนไหนยังไม่รู้
จำไม่ได้
คือจำไม่ได้แล้วว่าเราโพสท่านี้ไป ใช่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 สวยมากครับสวยมากลองดูครับ
นะครับ
เป็น feel นะเคยเล่นโปเกมอนนะ
รู้จัก
เคยเล่นแบบการ์ดแบบการ์ดเกมไหม
เคย
เป็น feel นั้นสะสม
เคย
ผมชอบสะสมแต่ก่อนตอนเด็กผมชอบสะสม
มันก็ต้องมีใบที่แบบหาง่ายหายากอะไรอย่างงี้
ใช่ มีความ rare ต่างๆ ไม่เหมือนกัน
อาจจะแบบอาจจะแบบมี
อะไรนะอ๋อเชิญ
อาจจะมีคนแบบอารมณ์แบบเฮ้ยมีใครแบบเห็นภูวินกรอบทองไหมอะไรอย่างเงี้ย
มาแลกกันไหมอะไรอย่างเงี้ยเอ้ย main เธอไม่ใช่เหรออ่ะ main ฉันอะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่าเป็น
เหมือนสมมติว่าแบบอยากได้ใช่ไหมมาเรามาตีกันดีกว่า เคยเล่นป่ะที่แบบการ์ดมันจะจั่วขึ้นแบบปุ๊บถ้ามันพับอ่ะคนนั้นจะกินอะไรอย่างเงี้ย
เคยเล่นเคยเล่น
ก็ต้องมาสะสมกันนะครับอ่ะขอไมค์นิดนึงนะครับ อันนี้คือสิ่งต่างๆนะครับ เป็น merchandise ที่จะเกิดขึ้นบริเวณหน้างานนะครับ ทีนี้มีแฟนๆ หลาย ๆ คนนะครับ บางท่านอาจจะเป็นแบบ inter fan นะครับ อยู่ต่างประเทศเนี่ยไม่สะดวกมาไม่เป็นไรเลยนะครับ เรามีขายบัตรแบบ live streaming ด้วยนะครับ ดังนั้น for inter fans นะครับหน้าที่นี้อยู่ที่ภูวินครับ เชิญครับ
ครับผมครับ For international
Oh, let's go.
Okay, for international fans นะครับผม live streaming tickets are still available on Thai Ticket Ford
อย่าดูน้อง
โฟร์โฟร์เบาๆหน่อยโฟร์เบาๆหน่อย For international fans นะครับ live streaming tickets are still available at Thai Ticket Major, so buy tickets right there and let's enjoy the show tomorrow ครับ
แฟนๆ ชาวไทยบ้างล่ะเออสำหรับคนที่แบบว่าไม่สะดวกมาก็เนาะ
คนน่ารัก
Can you speak Thai?
Can you speak?
I can speak Thai a little bit นะครับผม ครับผมก็ขอฝากคอนเสิร์ต Love Out Loud Fan Fest 2024 The Love Pirate ด้วยนะครับผม วันที่ 18-19 ที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับ บัตรยังเหลืออยู่นะครับ สามารถซื้อกันได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับผมฝากด้วยครับ
เน่โอเคนะครับผมอ่ะขอบคุณนะฮะแก๊งนี้มาก ๆ เลยนะครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับอ่ะขอไมค์หน่อยพี่ต้อง <laughs> มีจำกัดมีจำอะไรนะ ได้สิโอ๊ยเดี๋ยวไปขอบคุณครับ <laughs> ใจดีจังอ่ะป้าแก๊งสุดท้ายแก๊งสุดท้ายทางด้านนี้นะครับผมนี่แชบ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 นะฮะอ่ะสวัสดีครับนี่เจมีไนน์โฟร์ทนะครับจิมมี่ซีและพี่เพิร์ดด้วยอ่ะตะกี้หนูโฟร์ทเสียงดังเหรอลูก
ครับเอาโทษทีครับขอโทษครับ ครับผมกำลังสำรวจตุ๊กตาอยู่ว่าเออหน้าไหนเป็นของใครบ้าง ถ้าแฟนคลับนะอยากรู้ว่าเออตุ๊กตาของคนไหนเป็นยังไงบ้างนะ ให้เปิดข้างหลังนะ นี่นี่เห็นปะ
โอ้ยมีไหม
นี่
อันนี้เขียนว่าอะไร
เห็นว่า
ซี
อ๋
อ๋อ
แต่ว่าอย่าเปิดเยอะนะเดี๋ยวมันจะโป๊ะ
อ่า
ปิดไว้โอเค
อ๋อจะมีชื่อแปะไว้อยู่ที่หลัง
อันนี้ของพี่ซี
เออ
อันนี้ของพี่ซี
เดี๋ยวก่อนผิดด้านผิดด้านพี่เฟิร์สพี่เพิร์ด
อันนี้ของใครอันนี้ของใคร
นะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวตอนนี้เรามาคุยกับแก๊งนี้กันนะครับ จริง ๆ ก็ต้องมีชิมอนด้วยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ชิมอนเนี่ยคือไม่สบายนะครับ ยังไงก็ฝากส่งกำลังใจเป็นกำลังใจให้ชิมอนด้วยละกันนะครับ แต่คอนเสิร์ตเรายังไงยังมีอยู่ ดังนั้นเราลุยกันต่อนะครับผมเป็นไงพร้อมไหมแก๊งนี้
พร้อมไหมครับทุกคน
พร้อมครับผม พร้อม พร้อมมาก
พี่เจมส์ชอบมากกับรอยสักของตุ๊กตาใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
ผมชอบอุ้ยเฮิร์ตตูดแดงอยู่นะเนี่ยเรา
อ่ะพูดถึงโชว์ต่างๆหน่อยนะฮะตอนนี้มันได้ซ้อมกันไปละเห็นเป็นรูปเป็นร่างกันหมดละ
ครับ
เป็นไงพอได้มาแบบ run through กันจริงๆ ได้มาซ้อมกับเวทีจริงๆแล้ว
โอ้ก็รู้สึกว่าคุ้มค่าแน่นอนกับเขาเรียกว่าอะไรราคาทุกบัตรที่เสียไปครับ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะมีทางของตัวเองอะไรเงี้ยอย่างพี่เพิร์ธเนี่ยก็จะแบบว่าไม่อยาก spoil นะก็จะแนวดุดันหน่อย
เกรงใจใครไหม
ไม่เกรงใจ
เน่ โอเค
สองคู่นี้ก็จะมีเคมีอะไรบางอย่างที่อยากให้ทุกคนไปดูมากเลยหมอก็จะมีความสามารถที่แบบว่าเออทุกคนจะได้เห็นพี่ซีก็จะมีความสามารถที่ทุกคนจะได้เห็น เจมีไนน์เนี่ยก็จะมีความหล่อที่ทุกคนจะได้เห็น ดีไหม
แล้วคุณอ่ะ
ไอ้ผมมันครบเครื่องอยู่แล้ว
ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวแล้วก็คือต้มยำมันแบบว่าเจ้มจ้นอยู่แล้ว
เจ้มจนเจ้มจน
ครับผมแล้วโชว์เซอร์ไพรส์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นอ่ะโชว์ที่เป็นแบบหมู่มวลที่แบบโชว์ใหญ่ๆรวมๆอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้างเวลาซ้อมด้วยกันทั้งหมดแล้ว
โอ้ผมว่าอลังการเลยนะ ด้วย prop ด้วยอะไรทุกอย่างคือมันลงตัวหมด แล้วผมรู้สึกว่ามันเหมือนเราได้เจอแบบแฟนคลับทั่วถึงแน่นอนทั้งฮอยังไงได้เจอพวกเราแน่นอน
ครับผมโอเค มาที่เพิร์ธบ้างนะเพิร์ธต้องให้กำลังใจกันเป็นพิเศษหน่อยนะครับผม
ครับ
สู้ๆนะสู้ๆเป็นไงกับโชว์พรุ่งนี้
ก็ทำเต็มที่ครับ แล้วก็รู้สึกว่าจริงๆ มันมีอะไรเซอร์ไพรส์อีกแน่นอนครับ
นะแต่ว่าจะออกมาดีแน่นอน
perfect แน่นอน
นะฮะแฟนๆสำหรับคนที่แบบว่าอยู่ด้อมเพิร์ธชิมอนเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย
แน่นอน
ยังไงคนเดียวเนี่ยเราแทนได้เลย
ครับผม
จัดเต็มนะครับผม เป็นไงพี่หมอ
พี่หมอ
พี่หมอจิม
พี่
โชว์ต่างๆนะฮะเราเพิ่งผ่าน Last Twilight มาสำหรับ LOL เนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ
ยังไงมันจะโชว์แบบรับ up level ขึ้นไปขนาดไหน
ไม่คือเคยบอกไปแล้วว่าอะไรที่ทุกคนไม่เคยเห็นก็จะได้เห็น
อะไรที่คนไม่เคยเห็นก็จะได้เห็น
จะได้เห็นใน LOL ไม่ใช่แค่
แป๊บนึงนะ เจมเป็นไรวันเนี้ยพี่เจมพี่ สำรวจอยู่กับตุ๊กตา
อะไรที่ไม่เคยเห็นก็จะได้เห็น
ได้เห็นศิลปินแกะตุ๊กตาของตัวเองนะฮะให้โป๊เปลือยต่อครับพี่หมอ
ครับ นั่นแหละ <laughs> นั่นแหละ
โชว์ต่างๆเซอร์ไพรส์เป็นโชว์ใหม่ๆแน่นอน
ถูกต้องทุกคนคือเต็มที่มาก ใช่ เท่าที่ดูที่ซ้อมคือเพิร์ธมาครั้งแรก ปีแรกก็คือเต็มที่จริง ๆ เดือดมาก
เดือดแน่นอน
ไม่แพ้คนที่เคยขึ้นมาเลย
โอเคนะ พี่เจมส์ครับเป็นวันนี้กินอะไรมา ดีดแปลก
ผมรู้สึกมีความสุขและอิ่มเอมมากครับ เพราะว่าพรุ่งนี้แล้วเราจะได้มาเจอหนูตัวนี้แล้วก็อีกหลาย ๆ ตัวนะครับ
ๆ สนุกเนาะกับการแกะตุ๊กตา
ใช่ นี่หนูเปลือยหนูตลกดี
แต่ไม่ได้มีแค่นี้ อันนี้คือเป็นแค่ส่วนหนึ่งของ merchandise จริงๆ หน้างานมีเยอะมากนะครับเรามาให้ดูมา อันนี้เป็นอะไรเป็นหมวกของใคร
โอ้มีหมวกด้วยเหรอครับเนี่ย
โห
จิมมี่ซีโอเชียนอาโบเชียนน้องอาโบเชียน
โบเชียน
นี่ไงถ้าคุณ
คืออะไรอ่ะ
ถ้าคุณจะไปเดินป่าอะไรอย่างเงี้ย
คือของเราเนี่ยพี่ ชื่อแบบทะเล แต่ว่าของเฮียจิมคือเขาชอบกินอะโวคาโด ก็เลยเอาอะโวคาโดกับ ocean เนี่ยผสมกัน
อาโวเชียน
ก็เลยกลายเป็นอาโวเชียน
เข้ากัน
นี่เออน่ารักนะ เอาไว้ใส่แบบว่าไปแบบ camping เออ
เหมือนเดินป่าเลยนะ
เทเออพรุ่งนี้คือออกผจญภัย
อ๋อออกผจญภัยต้อง <laughs> ออกผจญภัยต้องมีหมวกด้วย
นะครับนี่ merchandise นะฮะของเพิร์ธกับชี
ทำไม
so oh my god
so cute
so cute
So cute
นะยังไงนี่คืออะไรฮะ
อันนี้เป็นกระติกน้ำครับ จริงๆก็จะมีลายแบบน้อง so cute นะฮะที่อยู่ในกระติกนะครับผมก็สามารถรับประทานกันได้น่ารักมากจ้ะ
นะฮะรับประทานนี่คือน้ำข้างในนะ ไม่ต้องรับประทาน <laughs> ใช้ดื่มน้ำแล้วมีสายรัดด้วยเนาะ
ใช่นี่
เออเออน่ารักน่ารัก
กันลื่นกันลื่นเวลาใครแบบไอ้นี่ไอ้เจมเป็นไรไอ้เจมเป็นไร ไอ้เจมอย่าเพิ่งชก อย่าเพิ่งชกแป๊บนึง
เจ็บ
อย่าเพิ่งชก
ความสุขกับคุณหนูตัวนี้อยู่
เจมเป็นไร เจมเป็นไร เจมบอกพี่หน่อย เจมเกิดอะไรกับเจมวันนี้
มีความสุขมากเลย มัน so cute อ่ะ
เฮ้ย ขาวมาก
เออ
นี่ขาวมาก
อ่ะต่อไปยังไงฮะอันนี้ เจมโฟน
มันจะมีมันเป็น card holder ครับ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันมีรูปอันนี้อยู่ด้วยเนี่ย
ไปถ่ายกันตอนไหน
นั่นน่ะสิ
เออ
ไม่ดูหน้าเลย
อันนี้ อันนี่นะฮะ holder นะฮะ holder เดี๋ยวเป็นสไตล์จะเป็นแบบว่าสไตล์อีสาน ถ้าเป็นสไตล์ภาคใต้ก็เป็นโฮปันปลื้อ โอ้โหงงงง
What is that?
พี่เลโอยังไม่พอมีอันนี้ด้วยนะของน้อง
เออ นะ
อันนี้ห้อยกระเป๋าได้ด้วยนะ
เอาจริงเหรอครับพี่
ว่าห้อยกระเป๋าได้ หรือเราจะห้อยติดกางเกงก็ได้ ห้อยติดกางเกง
อ๋อแล้วห้อยติดกางเกงอย่างนี้
แล้วก็จะมีรูปพวกเราใช่ไหมฮะ
ใช่ก็ใส่ได้
ว่าติดกระเป๋าดีกว่า
อ่ะ
ติดกระเป๋าดีกว่า
แล้วมีน้อง so cute ด้วยอยู่กับพวกผม
น้อง so cute อีกแล้ว
นะครับmerchandise ต่างๆนะฮะก็มาได้ที่บริเวณหน้างานนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ 8 โมงเช้าดังนั้นมีเวลาช็อปกันยาวๆ จุใจเลยนะครับจริงๆมี merchandise อีกหลายชิ้นเลยนะ ที่อยากให้ทุกคนเนี่ยมาซื้อแล้วก็เก็บสะสมกันไว้นะครับผมอ่ะดังนั้นอย่างที่ผมบอกตลอดคือใครที่มีบัตรอยู่แล้วกำบัตรของคุณให้ดี แล้วมาเจอกันที่งานคอนเสิร์ตนะฮะใครที่ยังไม่มีก็ไทยทิเก็ตเมเจอร์หรือไม่สะดวกมาไม่เป็นไร เราอำนวยความสะดวกอย่างเต็มที่ด้วยการมี live streaming นะครับอ่ะตะกี้พี่ภูวินนะฮะเขาแบบว่าspeech กับ inter fan ของเขาไปแล้วนะครับ
ใช่ไม่ได้ใช่ไม่ได้
จะไม่ได้
เออ Gemini for inter fans if they can't come
Yeah, man. What's up, man? Yo, what's up for the international fans? We do appreciate your love and support, and we do understand that if you can't come to Impact Arena, so we have our live streaming tickets that are available at Thai Ticket Major. So buy your tickets now and come enjoy our concert together, man.
นี่ทุกคนทุกคนแฮชแท็กแฮชแท็กของไลฟ์ขึ้นอันดับหนึ่งนะฮะ
Oh my god!
นี่เฉพาะของไลฟ์นะ ยิ่งใหญ่ขนาดนี้งั้นเราเชิญทุกคนมาเจอกันหน่อยไหมประกาศสักดาความยิ่งใหญ่อ่ะเชิญทุกคนนะฮะ LOL Fan Fest ครับมา
Oh yeah, live
Oh my God.
tickets available at CTM Live Thai Ticket Major.
Oh.
Let's go. Buy your live streaming tickets right now, man. Buy it right now.
คนเยอะมาก คนเยอะขนาดนี้ อยากให้ IG ช่วยกันแบบว่า อยากให้ IG ช่วยขยายแบบว่าขยายหน้าเลยอ่ะเชิญทุกคนมานั่งนะฮะ นี่คือ 17 ชีวิตนะครับ ที่พวกคุณจะได้เจอพวกเขาบนเวทีในวันพรุ่งนี้นะฮะ กับ LOL Fan Fest นะฮะ Love Out Loud Fan Fest นะฮะ The Love Pirates นั่นเอง ทุกคนจะเป็นกัปตันเรือนะฮะที่พาทุกเรือทุกด้อมเนี่ยนะฮะ ไปเจอกับความสนุก ครบทุกรสชาติแน่นอนสุดท้าย อยากให้ตัวแทนสักหนึ่งคนเดี๋ยวก่อนอื่น ที่น้องๆกินอยู่ นี่คืออะไรฮะ
ไอศครีม
ไอศครีมนี้พิเศษยังไง
มันจะเป็นไอศครีมที่คือไอศครีมพวกเนี้ยมันเป็นไอศครีมที่สื่อแทนด้อมของพวกเรา character ของพวกเรา และแต่ละคนเนี่ย แต่ละคู่ก็จะมีหน้าตาไอศครีมที่ไม่เหมือนกัน รสชาติที่ไม่เหมือนกันครับผม
อย่างคุณกินอยู่รสอะไร
รสลิ้นจี่
อ๋อลิ้นจี่ลิ้นจี่บลูเบอรี่นะครับบลูฮาวาย
บลูฮาวาย
นะฮะมีของใครอีกไหนขอ
ของบุ๊คครับรถอะไรครับอันนี้
รสอะไรอะกินไปแล้วรสอะไร
รถเมล์ รถเมล์นะครับ
รถสองแถว
อ๋อรถสองแถว
แล้ว
อันนี้ของซีเป็นรถอะไรรถเผือก
มะพร้าวขอกินหน่อยขอกินหน่อย
ซีไหวไหมหน้าแดงนี่คือ
โคตรอบอุ่นเลยตอนเนี้ย
นะมี
พี่เราถามว่าพี่ซีไหวไหมใช่ไหมดูไอ้คนนี้
เอามีคนโฟร์โฟร์โฟร์จมแล้วโฟร์จม
นี่ครับนี่นี่อันนี้รถอะไรครับรถอะไร
รถพยาบาลมาช่วยผมที
รถไปหน่อยได้ไหมเนี่ยน้ำหนักสองคนนี้ไม่ไหว
ว้ายโอ้วุ่นวาย ตรงนี้มันวุ่นวายนะฮะแต่เนี้ยมันคือความสนุกนะฮะและทุกคนจะได้เห็นมิตรภาพแบบเนี้ยบนเวทีคอนเสิร์ตในวันพรุ่งนี้นะครับ สุดท้ายพี่ขอตัวแทนทั้งหนึ่งคนนะฮะฝาก LOL Fan Fest ครั้งนี้หน่อยนะใครใหญ่สุด ใครพี่ใหญ่สุดพี่เอิร์ธมา
วินนี่
พี่ใหญ่พี่ใหญ่
วินนี่
อ่ะ
ผมก็ฝากด้วยนะครับพรุ่งนี้นะครับเป็นรอบแรกของเราทั้ง 10 17 คนนะครับผม ยังไงก็มาให้กำลังใจพวกเราได้นะฮะ แล้วก็ใครที่ไม่สามารถมาดูได้ก็สามารถซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับผม
Yes sir.
นี่แน่
International fans, live streaming is all available on Thai Ticket Major, so you can buy a ticket and enjoy together.
Let's enjoy it.
See you tomorrow.
Yeah, man. I love you guys so much.
I love you guys. Woo chup chups.
See you in our concert tomorrow. Bye bye.
See ya. Oh my God, thank you everyone so much. But now I need paracetamol. <laughs> โอ้ headache headache นะครับ ทุกคนครับทุกคน ก่อนลากันไปฝากแฮชแท็กหน่อย พรุ่งนี้แฮชแท็กคือ LOL Fan Fest 2024 D1 นะครับ ย้ำอีกทีแฮชแท็กงาน LOL Fan Fest 2024 D1 นะครับ วันนี้ลากันไปแล้ว เจอกันใหม่ไลฟ์หน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย